ลาป่วย หัวหน้าไม่เชื่อไม่เซ็นอนุมัติฝ่ายบุคคลหักค่าจ้างทำได้ไหมครับ ลาป่วยลูกจ้างมีสิทธิ์ลาป่วยได้เท่าที่ป่วยจริงนะครับลาป่วยตั้งแต่สามวันขึ้นไปอาจแสดงใบรับรองแพทย์ถ้านายจ้างเรียกร้องขอเนาะ จริงๆกฎหมายเนี่ยคุ้มครองเรามากเลยอะแต่ระเบียบประเพณีปฏิบัติของหลายบริษัทเนี่ย จะกำหนดว่าลาป่วยต้องมีใบรับรองแพทย์ถ้าไม่มีใบรับรองแพทย์ก็จะไม่จ่ายค่าจ้าง แต่ไม่สามารถหักค่าจ้างได้นะกรณีที่นายจ้างเขาทวงถามร้องขอใบรับรองแพทย์เนี่ยถามว่ามันชอบด้วยกฎหมายไหม มันเป็นปัญหาโลกแตกที่คุยกันมาเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ตอบตรงๆเลยนะว่าการที่เขาขอใบรับรองแพทย์เรามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา เขาขอเพราะเขาไม่เชื่อ ว่าเราป่วยจริง มันเป็นช่องว่างทางกฎหมายกฎหมายเขียนมาดีมากนะครับป่วยหนึ่งวันสองวันไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์สามวันขึ้นไปอาจแสดงก็ได้ แต่นายจ้างก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อว่าคุณป่วยไง ทั้งที่คุณป่วยแต่มันบอกมันไม่เชื่อ มันจะเอาใบรับรองแพทย์เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิสูจน์ได้อย่างเดียวว่าเราป่วยก็คือใบรับรองแพทย์นะครับนายจ้างไม่มีสิทธิ์หักค่าจ้างแต่มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายค่าจ้างในวันนั้นๆ ใช้หลักการ no work no pay นะครับไม่มีการทำงานไม่มีการจ่ายค่าจ้าง